สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานจะพามาดูสกิลรีเมคนะคะของสำนักย่อยนะคะ เรามาเปิดประเด็น เปิดประเด็น <laughs> เรามาเปิดด้วยสำนักแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือสกิลมาดหมึกดำนะคะ ของตระกูลสวีนะคะ แค่พูดชื่อนะคะ คนก็แบบว้าว มีคนเล่นด้วยเหรอ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่จริงๆ คือมาดหมึกดำเองก็เป็นสกิลที่สวยในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถใช้ป่วนได้เลยทีเดียวเชียว แต่ว่าด้วยความที่ว่าสำนักสวีเนี่ยอาจจะมีคอนเทนต์ที่อาจจะน้อยไปนิดนึงนะคะสำหรับสกิลก่อกองไฟประจำตระกูลนะคะ หยอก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 แซวๆนะคะเผื่อใครยังเล่นอยู่นะคะโอเค ในส่วนของมาดหมึกดำนะคะ จะมีสามสกิลนะคะที่รีเมคเข้ามาใน patch นี้นะคะ นั่นก็คือจักรวาลในกำมือนะคะ ห่างสุดขอบฟ้าแล้วก็หมึกดำเลือนลางที่เป็นสกิล ulti นะคะ ในส่วนของการแลกสกิลรีเมคนะคะ สามารถมาได้ที่เมืองเฉิงตูนะคะ ในพิกัดนี่เลย เจ็ดสี่ห้าหกเก้าศูนย์ นะคะ หรือว่าคลังเมืองเฉิงตูนั่นเองนะคะ เอ็น พี ซี ที่จะใช้แลกก็คือตาเหลาหูนะคะ ในปราณห้าและปราณหกนะคะ นี่ตัวนี้เลย มาตรงนี้นะคะ สกิลกองกำลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสกิลของมาดหมึกดำนะคะ จะใช้ป้ายชิงเด่นวิถียุทธนะคะ ห้าร้อยชิ้น แล้วก็ป้ายขั้นสูงชินชิงเด่นวิถียุทธนะคะจำนวน ห้า ชิ้นในการแลกนะคะ โอเค ทีมงานก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสกิลคร่าวๆกันก่อนนะคะ ว่าหน้าตาของสกิลเป็นยังไงเนาะ นี่ เอาวะ ตีน้อง ก็สมชื่อนะคะ มาดหมึกดำ ก็จะมีความเป็นแบบหมึกๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสกิลที่ยังไม่ได้รีเมคนะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สกิลโล้นๆ <laughs> เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สกิลเดิมๆนะคะ ก็จะลักษณะนี้เนาะ มีสกิลวางวงเป็นของตัวเองนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชำแหละทีละ skill นะคะ ว่าแต่ละ skill นั้นทำอะไรได้นะคะ กระดาษตัดหมึกนะคะ ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่ศัตรูนะคะ และจะติดสถานะตัดหมึก และถ้าเราใช้ ulti หมึกดำเลือนลางนะคะ ตัวละครที่ถูก skill เนี้ยจะมีการสลบเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเกิด debuff เป็นสลบนะคะ อันนี้เมาส์จะสั่นๆหน่อยนะคะ พอดีว่าเอ่อเมาส์มันลื่นมากเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ จะติดสถานะตัดหมึกนะคะ ถ้าเกิดว่าโดนกระบวนท่าหมึกดำเลือนลางเข้าไปนะคะ ก็จะติดสถานะสลบนะคะ ก็คือถ้าโดน ulti เข้าไปนั่นแหละจะติดสถานะสลบนะคะ ส่วน skill ที่สองนะคะ ถ้าเราสามารถตัดการ์ดได้นะคะ จะติดสถานะนะคะ ลดความเร็วหรือว่าห้ามใช้วิชาตัวเบานะคะ อันนี้ทีมงานก็เปิดจอเล็กเอาไว้นะคะ เพื่อให้ได้ดูสถานะกันได้อย่างชัดเจน หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะจอเล็กมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะคะ เราจะตัดการ์ดทิ้ง จะถูกระงับวิชาตัวเบานะคะ จะมีขึ้นสถานะขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้นะคะ จะสามารถโจมตีกลางอากาศได้นะคะ นี่ คือสามารถพุ่งใส่ได้เลยนะ ชอบจังเลยไอ้ skill ไอ้ skill แบบพุ่งใส่กลางอากาศเนี่ย ดูเท่เนาะ <laughs> โอเคค่ะ skill ต่อมานะคะ ก็สามารถพุ่งใส่เป้าหมาย สุ่ม ไม่ใช่พุ่งใส่หมายถึงว่าสุ่มดึงเป้าหมายด้านหน้า ยี่สิบ เมตรเลยเหรอ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะ อันนี้กี่เมตรละ แปด เมตร เก้าสิบ ลองลองแบบไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เอาว่ะ <laughs> ดึงมาจริง เออ เอาใหม่ เอา ยี่สิบ เมตรนะ ยี่สิบ เมตร หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบเก้า เมตร อ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ ไม่ถึง เล็งก่อน เล็ง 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 นี่ สิบเก้า เมตรนะฮะ หรือว่ามันเมื่อกี้มันด้านหน้าไม่พอ ลองก่อนนะฮะ แป๊บนึง รอ skill delay ไม่ใช่อะไรหรอ โอ้ ดึงจริง <laughs> แต่ต้องเป็นแบบด้านหน้าเลยนะ แบบด้านหน้าเลยอะ ดิซิสหน้าเลยเนี่ย อยู่ข้างหน้าเนี่ย <laughs> สามารถดึงศัตรูได้นะ คือแบบว่าศัตรูจะหนีจะหนีกูดึงกลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าติดการ์ดก็ดึงไม่ติดนะคะ เห็นไหม ถ้าติดการ์ดดึงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือมันต้องแบบตั้งการ์ด เอ้ยไม่ใช่ตั้งว่ะ ตัดการ์ดทิ้งก่อนนะคะ ถึงจะดึงได้ <laughs> ชอบจัง คือทีมงานเป็นคนที่ชอบ skill อะไรอย่างเงี้ย skill แบบดึง skill แบบ ตีให้ล้มหรือว่า คือ skill อะไรก็ได้ที่มันแบบซีซีแล้วตลกดีอะ อันนี้ตัดการ์ดทิ้งก่อนนะ ถึงจะดึงได้ <laughs> โอเคค่ะ skill ต่อมานะคะ รอยเมฆไร้สยบนะคะ จะถูกทำให้เป็นอัมพาตนะคะ อืม ตัดกาดทิ้งก่อนนะคะ นี่ รู้สึกว่ามันจะเคลื่อนที่ช้าลงด้วยนะคะ อุ้ยแล้วก็โดน damage แบบล้วนๆเลย damage real ๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ulti กันดีกว่า skill ulti นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นมึน มึนแบบมึนแบบกระพริบเลยอ่ะ นั่นก็คือสามารถทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นอัมพาตหรือว่าไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น skill ของมาดหมึกดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า skill ที่ activate แล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างไรและก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับเซตมาดหมึกดำนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็ได้เซตจักรวาลในกำมือนะคะ กับห่างสุดขอบฟ้านะคะ มาเราลองดูว่า skill นะคะจะแตกต่างกัน รูปแบบ skill จะแตกต่างกันไหมนะคะ อุ้ยเป็น skill อันนี้เหรอเนี่ย จักรวาลในกำมือนะคะ เป็น skill ตั้งการ์ดจัดๆ หุ้ย เดี๋ยวนะ มันสวยขึ้นปะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดการ์ดก่อนนะคะ ปิดการ์ด ปิดการ์ด โอเค ลองดูสอง skill กัน ผิด skill ผิด skill โทษ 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 เอาว่ะ มีความสวยงามเกิดขึ้นนะคะ ปิดการ์ดตัวนี้ด้วย อ๋อ ต่างกันที่ความสวยงามละหนึ่ง คือพอเรา activate skill มา มันจะมี something ที่มากกว่าใช่ไหมคะ คือแบบมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ แสงสีใช่ไหม ในส่วนของแสงสีที่มากกว่า อันนี้คือธรรมดานะคะ ตัวสีชมพูเนี่ยจะเป็นธรรมดานะคะ ส่วนตัวที่ activate แล้วจะเป็น นี่จะเป็นแบบนี้ มีความเป็นตัวเหลืองนิดนึงนะคะ สำหรับ skill จักรวาลในแขนเสื้อ <laughs> เกลียดชื่อ skill จังเลยอะ จักรวาลในกำมือนะคะ จะเพิ่มทำลายกระบวนท่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มสถานะตัดหมึกให้แก่ศัตรูที่ เอ่อ เข้ามายุ่มย่ามกับเรา เดี๋ยวลองดูนะ ติดตึงล่างเห็นไหม อ่า ติดความเสียหายต่อเนื่องด้วยเอาใหม่ ลองดูนะ เห็นจอเล็กใช่ไหมคะ เห็นปะ เห็นปะ สนามจักรวาลได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะคะ คือไอ้ความเสียหายตรงนี้อะค่ะ ที่มันจะเพิ่มมากขึ้น โอ้ เป็นอัมพาตอย่างดุ เอาใหม่ ตัดกาด เดี๋ยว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  กัดไว้นะคะ โอ้ดูดิ ติดสถานะเต็มไปหมดเลยอะ อย่างสวย คือพอ activate skill ขึ้นมาอะไรอะไรก็สิก็ดีขึ้นนะ <laughs> อุ๊ย แต่ว่า skill มันป่วนแบบเห็นๆเลยอะ เนาะ ดูดิ ตัวเนี้ย อีก skill หนึ่งนะคะที่ถูก activate เข้ามานั่นก็คือหมึกดำเลือนลางนะคะ ก็คือเพิ่มกระบวนท่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ยืดเวลาสลบให้นานยิ่งขึ้น อย่างที่บอกไปใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ skill หนึ่งไปเนี่ย โทษโทษโทษผิดตัว มันจะมีสถานะขึ้นนะคะ เป็นสถานะตัดหมึก และถ้าเกิดว่าเราใส่ ulti เข้าไปตอนที่สถานะนี้ยังคงอยู่ มันจะทำให้สลบนานขึ้นนะคะ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันละกัน ขออนุญาตเก็บเกจค่ะ ขออนุญาตเก็บเกจ ชอบ skill วางวงของตัดหมึกจัง เปิดปัดป้องให้หมดนะคะ จะได้เก็บเกรดได้ไวยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาเทียบความสวยงามของสองตัวละครกันนะคะ ว่า ulti เนี่ย จะรูปแบบเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองที่ตัว ลองที่น้องชมพูก่อนนะคะ skill ไม่ได้ activate โอเค เอาแล้วนะ โอ้สวยกว่ากันเยอะโอ้แล้วดูมึนรัวๆ คือถ้าเกิดว่าลองสังเกตดีๆนะคะว่าถ้า skill ไม่ได้ activate อะคือไอ้คำว่ามึนอะมันจะแบบกระพริบบิ๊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 บเลยอะแต่ว่าพอพอ activate แล้วนะคะเรายังเห็นคำว่ามึนแบบเห็นคำว่ามึนเป็นตัวตัวคือคือพอจะคิดภาพออกไหมเดี๋ยวลองดูอีกทีนะคะ เห็นไหมคะคำว่ามึนมันแบบกระพริบบิ๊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 บมากอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น skill ที่ activate แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเรายังเห็นคำว่ามึนขึ้นเห็นไหม คือมันนานขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะระหว่าง skill ที่ยังไม่ได้ activate และ activate แล้วนะคะโอ้อันนี้ไม่ได้อวยจริง skill ตัดการ์ดนะคะถ้าสมมุติว่าเราตัดการ์ดสำเร็จแล้วนะคะเราจะทำการ heal เลือดขึ้นมาด้วยนะคะ ลองสังเกตเห็นไหมคะตัดการ์ดปุ๊บเลือด heal ขึ้นมา สามพันหนึ่ง นะคะ ดูคำว่ามึนกระพริบเห็นปะ คือแทบอ่านไม่ออกว่าเป็นคำว่ามึนนะคะแต่ว่าพอ activate แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเรายังมองเห็นนะ เห็นปะ เรายังมองเห็นเป็นคำว่ามึนถูกไหม เอาว่ะ พันสอง อืม skill สวยต่าง <laughs> skill สวยต่างกันด้วยประเด็น ดูดิ skill ต่างกันด้วยอ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นมาตรตัดหมึกนะคะ ของตระกูลสวี ใครที่อยู่ตระกูลสวีนะคะ ก็หาแลกมาใช้งานได้นะคะ เพราะว่ามีอัปเกรด Activate Skill ถึง สาม skill ด้วยกันนะคะ แน่นอนว่าความสวยงามก็อลังการตาม skill Activate รวมไปถึง debuff ต่างๆ เองก็ส่งผลกับ skill ตัวนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าใครที่อยู่สวีนี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ